ดึกสงัดของค่ำคืนนี้ถูกแทนที่ด้วยเสียงไซเรนเตือนภัยที่ดังลั่นจากฐานทัพชายแดนไทย เสียงที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านบริเวณชายแดนสะดุ้งตื่นแทบจะพร้อมกันข่าวร้ายที่ไม่มีใครอยากได้ยินได้มาถึงแล้ว เขมรถึงฆาต ทัพเรือมาแล้ว สั่งเตรียมพร้อมทั้งหมด เสียงประกาศผ่านลำโพงของกองกำลังชายแดนทำให้ความเงียบงันของราตรีกลายเป็นความตึงเครียดที่แทบจับต้องได้ ฝ่ายข่าวกรองรายงานว่าอีกฟากชายแดนกำลังเกิดความเคลื่อนไหวผิดปกติกองกำลังติดอาวุธจากเขมรกำลังเตรียมข้ามแดนโดยอาศัยความมืดและเส้นทางป่าทึบ ส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นการตอบโต้เหตุปะทะก่อนหน้าและอีกส่วนหนึ่งต้องการกดดันในเขตพิพาทที่ยังคุกรุ่นมายาวนาน แต่สิ่งที่สร้างความโกรธให้ฝ่ายไทยมากที่สุดคือข่าวกรองยืนยันว่ามีเชลยศึกเนรคุณอยู่ในกลุ่มนั้นเป็นอดีตผู้ต้องขังที่ฝ่ายไทยเคยช่วยชีวิตไว้แต่กลับหนีไปให้ข้อมูลลับแก่กองกำลังฝ่ายตรงข้าม กองทัพเรือไทยจึงได้รับคำสั่งเคลื่อนกำลังเร่งด่วนจากฐานทัพอ่าวไทยเรือเร็วติดอาวุธและเรือตรวจการพิเศษถูกปล่อยสู่ทะเลอย่างเงียบกริบก่อนจะวกเข้าแม่น้ำสายหลักใกล้ชายแดนเพื่อเตรียมสนับสนุนทางยุทธศาสตร์จากด้านหลัง แผนการครั้งนี้ไม่ใช่แค่การป้องกันพื้นที่แต่เป็นการยับยั้งก่อนที่จะสายเกินไป เจ้าหน้าที่ทุกนายรู้ดีว่าสถานการณ์ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะเป้าหมายไม่ใช่เพียงการผลักดันกำลังศัตรูออกไปแต่ต้องจับตัวเชลยศึกคนเดิมกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะยังมีลมหายใจหรือไม่เพื่อไม่ให้ความลับของชาติรั่วไหลไปมากกว่านี้ ขณะที่กองทัพเรือเคลื่อนกำลังกองพันลาดตระเวนภาคพื้นดินก็เริ่มขยับแนวป้องกันเสียงรองเท้าบู๊ต่อเหยียบพื้นดินดังต่อเนื่องทหารทุกนายจัดอุปกรณ์ตรวจปืนและสื่อสารเข้ารหัสแบบไม่มีพักผู้บังคับบัญชาประกาศเสียงหนักแน่นว่าคืนนี้ห้ามมีพลาดแม้แต่ก้าวเดียว ไม่มีใครตอบแต่ทุกคู่ตารับรู้ถึงความจริงจังของคำสั่งนั้น ในความมืดสนิทของป่าชายแดนโดรนติดกล้องอินฟราเรดบินโฉบต่ำๆเผยภาพกลุ่มเงาประหลาดกำลังเคลื่อนไหวออกจากแนวต้นไม้ฝั่งเขมรพวกเขาแต่งชุดพรางป่าพร้อมอาวุธครบมือ ที่สำคัญคือหนึ่งในนั้นมีรอยแผลยาวที่แขนลักษณะเด่นที่เหมือนกับเชลยศึกที่ฝ่ายไทยเคยช่วยไว้เมื่อปีก่อน ภาพถูกส่งเข้าศูนย์บัญชาการในทันทีทันใดนั้นคำสั่งระดับสูงก็ถูกส่งออกมาอย่างเฉียบพลัน ปิดเส้นทางทั้ง3ด้านจับเป็นให้ได้แต่ถ้าต่อต้านอนุญาตให้ปิดบัญชีได้ทันที กองทัพเรือที่ดักริมแม่น้ำเริ่มเคลื่อนตัวแสงสีแดงจางๆจากไฟสัญญาณใต้ท้องเรือสะท้อนผิวน้ำอย่างลึกลับราวกับเตือนศัตรูว่าไทยพร้อมสู้จนถึงที่สุดทหารหน่วยพิเศษลงจากเรืออย่างเงียบที่สุดเดินลัดเลาะริมตลิ่งเข้าไปในแนวป่าทึบ ก่อนจะกระจายกำลังเป็น3กลุ่มล้อมเส้นทางที่คาดว่าศัตรูจะใช้ อีกฟากหนึ่งกองกำลังเขมรกำลังเร่งเดินทางอย่างรีบร้อนเสียงพูดคุยเป็นภาษาถิ่นแผ่วเบาผ่านใบไม้และลมกลางคืนพวกเขามั่นใจว่าเส้นทางนี้ฝ่ายไทย ยังไม่รู้แต่หารู้ไม่ว่าทุกฝีก้าวอยู่ในสายตาฝ่ายไทยตลอดเวลา ไม่นานนักเสียงสั่งการเบาๆจากวิทยุของฝ่ายไทยก็ดังขึ้น เป้าหมายเข้าระยะรอคำสั่งเข้าควบคุม แค่ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นแสงไฟจากปืนชายยุทธวิธีก็เปิดขึ้น พร้อมกันสามด้านทำให้กองกำลังเขมรหยุดชะงักราวกับถูกตรึงไว้กลางความมืดเสียงตะโกนเป็นภาษาไทยดังขึ้น ทิ้งอาวุธ ยกมือขึ้นทั้งหมด ล้อมไว้แล้ว ศัตรูบางส่วนตกใจจนลั่นไกยิงสวนแต่เสียงปืนของฝ่ายไทย ตอบกลับอย่างแม่นยำและกดดัน จนพวกเขาไม่สามารถขยับได้กลุ่มหนึ่ง พยายามแตกกระจายหนีเข้าป่าทว่าแนวล้อมของกองทัพเรือและหน่วยพิเศษ แน่นหนาเกินกว่าจะฝ่าไปได้ ในความโกลาหลนั้นเองทหารไทยนายหนึ่งเห็นชายรอยแผลที่แขนพยายามหลบไปทางแม่น้ำเขาจึงวิ่งไล่ตามทันทีชายคนนั้นหันมาพร้อมใบหน้าที่ทั้งหวาดกลัวและเต็มไปด้วยความดื้อดึง ใช่เขาคือเชลยศึกคนเดิม ผู้ที่เคยสาบานว่าจะตอบแทนบุญคุณไทย แต่กลับทรยศไปเข้าฝ่ายศัตรู เสียงสนทนาแผ่วเบาเกิดขึ้นกลางความตึงเครียด หยุด นายไม่ต้องการจบแบบนี้ ฉันไม่มีทางเลือกอีกแล้วไทยจะไม่มีวันให้อภัยฉัน ก่อนที่เขาจะพูดจบเสียงปืนจากอีกฟากหนึ่งดังขึ้นลูกกระสุนเฉียดผ่านศีรษะชายคนนั้นไปเพียงนิ้วเดียวเขาหยุดชะงักทันที และสุดท้ายก็ยอมยกมือขึ้นอย่างหมดหนทาง การปฏิบัติการครั้งนี้กินเวลาไม่ถึง 20 นาทีแต่ถือว่าเป็นหนึ่งในภารกิจที่กดดันที่สุด ในรอบปีกองกำลังเขมรทั้งหมดถูกควบคุมตัว ส่วนเชลยศึกเนรคุณถูกรวบตัวส่งขึ้นเรือของกองทัพเรือทันทีเพื่อสอบสวนลับ แสงแรกของรุ่งเช้าส่องลงบนสายน้ำที่กลับมาสงบอีกครั้งแต่ความเงียบนี้ไม่เหมือนเมื่อคืน มันเป็นความเงียบของชัยชนะที่ได้มาด้วยสติความแม่นยำและความเด็ดขาดของกองกำลังไทย แม้เหตุการณ์จะจบลงแต่ทุกนายรู้ดีว่าความตึงเครียดบริเวณชายแดนยังไม่จบง่ายๆและคำว่า เตรียมพร้อมยังคงเป็นคำสั่งที่ต้องปฏิบัติในทุกลมหายใจของพวกเขา